สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะพามากินเย็นตาโฟต้มยำแซ่บนะเจ้า นี่เจ้าก็จะเป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่นะเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า แม่กิ๊ฟก็ปรุงน้ำเรียบร้อยนะเจ้า ปรุงน้ำเย็นตาโฟเรียบร้อยเปิ่นเป็นอันต้มยำมาแล้วเนาะแล้วก็ใส่พริกแล้วก็น้ำส้มเพิ่มนะเจ้า เริ่มแรกก็หิมซุปให้ก่อน น้ำนัวเข้มข้น เส้นใหญ่ นี่เจ้า ที่คาดบ่ได้ของเย็นตาโฟก็จะเป็นแป้งกรอบนะเจ้า กรอบจริงๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลูกจิ้นป๋านะเจ้านี่ นุ่ม อร่อย ลูกจิ้นป๋าจริงๆ ถ้ากินเย็นตาโฟแล้วก็บ่มีแป้งกรอบนะเจ้า ก็จะบ่เหมือนแบบกินบ่ถึงใจอะ <laughs> อันนี้แม่กิ๊ฟก็จะเอาแคบหมูมาแอม ผักบุ้งเจ้า เห็ด ผักบุ้งก็จะเป็นแบบก้านใหญ่ๆแบบนี้เลย ปลาหมึกกรอบ อันนี้ก็จะลูกจิ้นป๋าเนาะ ลูกจิ้นรักบี้ ใส่แป้งกรอบตวย อันนี้ก็จะเป๋นเต้าหู้ เวลาไปกิ๋นร้านแม่กิ๊ฟก็จะสั่งแป้งกรอบแยกต่างหากเหียถ้วยเนาะ ลำดีนะเจ้า อันนี้สั่งมากิ๋นบ้าน บ่ได้ซื้อมาเนาะ บ่ได้สั่งมา เห็ดหิมะ หนุบหนับ นี่ก็จะก้อนเลือดเนาะ เครื่องหลาย เย็นตาโฟของเปิ้นก็จะมีความแซ่บจริงๆ อันนี้ก็จะเป๋นเกี๊ยวกรอบเป๋นแผ่นเนาะ ลูกชิ้นอันนี้อร่อย เหมือนลูกชิ้นป๋าหวานๆ กิ๋นแยหื้อหมดเนาะ แป้งกรอบกับถั่วดิน ถ้าต้มยำก็จะใส่ถั่วดินตวยเนาะ เหมาะขนาด ทำหื้อน้ำเข้มข้น แม่กิ๊ฟก็กิ๋นอิ่มแล้วนะเจ้า เย็นตาโฟต้มยำแซ่บๆ นะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า น้ำเข้มข้นเนาะ ก็สำหรับวันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่กิ๊ฟก่อนใผนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็กิ๋นมูมมาม กิ๋นบ่สุภาพก็ขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า วันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย